ทำนอง กาพย์ยานีสิบเอ็ด ขึ้นกกละเออเออเอย ตกเฮงเงงเงยทุกยากเฮงเงงเงยแสนเฮงเงงเงยลำบากเออเอยจากเอยเวียงชัยเออเงงเงย มันเผือกละเออเออเอยเลือกเฮงเงงเงยเผาไฟเฮงเงงเงยกินเฮงเงงเงยผลไม้เออเอยได้เอยเป็นแรงเออเงงเงย ร้อนร้อนละเออเอยอ่อนเฮงเงงเงยอัสดงเฮงเงงเงยพระเฮงเงงเงยสุริยงเออเอยเย็นเอยยอแสงเออเงงเงย ช่วงดังละเออเอยน้ำเฮงเงงเงยครั้งแดงเฮงเงงเงยแฝงเฮงเงงเงยเมฆเขาเออ เงาเอยเมรุทรเออเงงเงย ลิงข้างละเออเอยครามเฮงเงงเงยโครกเคราะเฮงเงงเงยฝูงเฮงเงงเงยจิงจอกเออ ยออกเอยเห่าหอนเออเงงเงยชานีละเออวิเฮงเงงเงยเวกวอนเฮงเงงเงยนกเฮงเงงเงยหกร่อนเออ ยนอนเอยรังเรียงเออเงงเงยลูกนกละเออเอยยกเฮงเงงเงยปีกป้องเฮงเงงเงยอาเฮงเงงเงยปากล็อกเออเอยสองเอยแส่เสียงเออเงงเง เอ้ยแม่นกละเออเออเอยปกเฮงเงเงยปีกเคียงเฮงเงเงเอยเลี้ยงเฮงเงเงยลูกอ่อนเออเออเอยอ่อนเอยอาหารเออเงเงเอยผู้ทอนละเออเอยนอนเฮงเงเงยเนินเขาเฮงเงเงเอยเคียงเฮงเงเงยคลึงเขาเออเอยเยาเอยว่ามานเออเงเงเอยตกยากละเออเอยจากเฮงเงเงยสลิงขานเฮงเงเงเอยสงเฮงเงเงยสารน้องเออเอยหมองเอยพักตราเออเงเงเอยยากเย็นละเออเอยเห็นเฮงเงเงยหน้าเจ้าเฮงเงเงเอยสางเฮงเงเงยโศกเศร้าเออเอยเจ้าเอยพี่อาเออเงเงเอยอยู่วังละเออเอยดังเฮงเงเงยจันทราเฮงเงเงเอยมาเฮงเงเงยมนมองเอยละเอยออมนวลเออเงเง
ทำนอง กาพย์สุรางคหังยี่สิบแปด ขึ้นไม้เออเง เงยในกลเออ
ก็กล่าวเงยว่าปนเอ่ย ระคนเงยกันไปเออ เอ็นดูเงยผู้ทอนเอ่ย มานอนเงยในไพรเออ มนทนเงยตนใสเอ่ย แทนภัยเอ่ย ชัยดลสถานเอ่ย เอ่ย
ส่วนสุเออเอ เออเอยมาลี
วันทาเอยสามีเอ่ย เทวีเอยอยู่งานเออ เฝ้าอยู่เอยดูแลเอ่ย เหมือนแต่เอยก่อนการเออ ให้พระเอยผู้บานเอ่ย สำราญเอ่ย วิญญาเอ่ย
พระชวนเออ เออ นวลนอนเออ
เข็นใจเอ่ยไม้คอนเอ่ย เหมือนหมอนเอ่ยแม่นาเอ่ย ผู้ทอนเอ่ยสอนมนเอ่ย ให้บนเอ่ยภาวนาเอ่ย เย็นข้ามเอ่ยรำว่าเอ่ย การป่าเอ่ย ภัยพานเอ่ย เอ่ย
ทำนอง กาบฉบังสิบหก พระชัยสุริยาเอ๋ยภูมิ
พาพระเอ่ยมเหสี มาที่เอ่ยในลำเอิงเอ่ยสำเภาเอ่ยข้าวปลาหาไปเอ่ยไม่เบานารีเอ่ยที่เยา ก็เอาเอ่ยไปในเอิงเเอยเพตราเอยเท่าแก่ชาวแม่เออเอยแสมาเสนีเฮเอยเสนา ก็มาเอยในลำเออเอยสำเภาเอยปีมาล่อช่อใบเออเอยใส่เสาวายุเอยพายุเข้า สำเภาเอยก็ใช่เออ เอยใบไปเอยเทตรามาในเออ เอยน้ำไหลคำเช้าเอยเปล่าใจ ที่ในเอยมหาเออยวารีเอยพระสุธาอาศัยเออ เอยไม่มีราชาเอยนารี อยู่ที่เอยพระแก้เออ เอยแลดูเอยปลากระโหโลมาเออ เอยราหูเหราเอยปลาทู มีอยู่เอยในน้ำเออ เอยคลำไปเอยราชาวาเวเออ เอยหฤทัยวายุพาเอยคลาไกล มาในเอยทะเล เออ เอยเอกาเอย